วันนี้ครับเราพามาชมรถอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เลยครับ XForce ตัวใหม่ล่าสุดของเราเนี่ยครับ ซึ่งเป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัว Ultimate นะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ซึ่งจะทำทั้งหมดอยู่ สี่ สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีเงินนะครับ สีเทากราไฟต์แบบนี้ แล้วก็สีดำ แล้วก็มีรุ่นก็คือสีขาวหลังคาดำ ซึ่งขาวหลังคาดำนะครับ จะแพงกว่าสีอื่น สองหมื่น บาทได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมดีกว่านะครับ ว่ารุ่นนี้มีออปชันอะไรจัดให้บ้างนะครับ ในรุ่น Ultimate ที่เป็นตัวรองท็อปนะครับ ก็ถือว่าจัดออปชันมาแบบ full เลยนะครับ ไม่ว่าจะนี่เลยครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ โอ้โห ไฟใหญ่ก็สวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ มีไฟ daylight ในตัวด้วยนะครับ นี่ข้างบนนี้ครับ เวลาสมมติปิดไฟ ตัวนี้สว่างชัดให้เห็นตอนกลางวันได้เลยนะครับ นอกนี้นะครับ ตัวนี้ยังมีเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะ เปลี่ยนทั้งโคมนี้เป็นไฟเลี้ยวให้เลย โห สว่างจัดมากๆ ยังมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับ เวลาเข้ากลางคืนแล้วสามารถเซต auto ได้เลยครับ เข้าที่มืดไฟติดเอง ออกที่สว่างก็ดับให้เองนะครับแล้วยังมีระบบ auto high beam ให้ด้วยนะครับ เวลาไปต่างจังหวัดนะเราไม่มีไฟถนนช่วยนะครับ ตัวนี้จะเปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับ ถ้ามีรถสวนมา ตัวนี้จะตบไฟหลบให้อัตโนมัติเองเช่นกันนะครับ โอ้โหเป็นไง สะดวกมากเลยนะครับ ตอนนี้การตกแต่งนะครับของตัว Ultimate ก็ยังมีการตกแต่งของกระจังนะครับ ตัวนี้เหมือนตัว Ultimate X เลยนะ เนี่ยแต่งมาให้นะครับ สวยงามเลยนะครับ นอกนี้นี่เลยครับ ตัวกล้องนะครับ มีให้ด้วย เพราะรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยสิบ องศานะครับ แล้วเราเปิดกล้องนะ หรือเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ มีภาพขึ้นนะครับ แล้วมีภาพแบบ Bird Eye View ด้วยนะ เราสามารถกดเลือกมุมนะครับของกล้องเองได้ด้วยนะครับโอ้สะดวกสุดๆนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ มีให้รอบคันนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าสี่นะครับ ตัวนี้ซึ่งจะทำหลบไว้ด้วยนะ เนี่ยจะอยู่ตามพลาสติกสีดำนะครับทำให้เราแบบมองเนียนๆตากันได้เลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ จัดให้นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ก็ยังเป็น แอล อี ดี ติดมาให้เรียบร้อยในรุ่นนี้ด้วยนะครับ นอกนี้ครับ ระบบอัจฉริยะนะครับ ก็ยังมีด้วยนะ เพราะตัวนี้จะมีทั้งโซน่าครับ ซึ่งอยู่ใต้โลโก้นะครับ ตรงนี้ทำงานควบคู่กับกล้องนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ช่วยกันจับเลยนะครับ ตัวนี้จะทำงานซึ่งจะมีระบบอัจฉริยะที่เสริมความปลอดภัยคือระบบ เอฟ ซี เอ็ม ช่วยเตือนและชะลอการชนด้านหน้าให้ แล้วยังมีระบบ แอล ซี ดี เอ็น ด้วยนะครับ เวลารถคันหน้านะครับ เคลื่อนตัวรถติดเนี่ยปุ๊บออกตัวไปนะครับ มีระบบเตือนให้ด้วยนะครับ เราไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่ารถคันหน้าไปหรือยังนะครับ และล้อรุ่นนี้ครับให้มาครับเหมือนกันทุกรุ่นเลยครับ จะเป็นดีไซน์ที่สวยมากๆนะครับ เป็นสีดำเงาตัดกับสีเงินนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มีการดีไซน์ช่วยลดการต้านลมด้วยนะครับทำให้เราประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมยางโหนี้เกรด A เลยนะครับ ตัวนี้ของ Bridgestone ด้วยนะ เป็นไซส์ขนาด สอง สอง ห้า ห้า ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็ยังมีระบบ Active Yaw Control ให้ด้วยนะครับ เวลาเข้าโค้งจะมีการเติมกำลังลดกำลังของล้อแต่ละข้างอัตโนมัติให้เองนะครับทำให้เราสามารถเข้าโค้งได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกนี้ครับระบบเบรกอื่นก็มีมาให้ครบเช่นกันนะครับไม่ว่าระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ นะครับ ยังมีระบบ Hill Side Assist ด้วยนะครับ ออกตัวบนเนินนะครับ รถจะไม่ไหลย้อนกลับด้วยครับ นอกนี้ครับยังมีระบบ Active Stability Control นะครับ ช่วยคุมสมดุลรถนะครับ แล้วก็ระบบ Traction Control ใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่มีการตกแต่งนะครับ ตรงซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นสีดำด้านให้ด้วยนะครับโหสวยงามมากๆเลยนะครับ และส่วนนี้ครับกระจกมองข้างรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้าด้วยนะนี่ครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดด้านข้างให้เลยครับสวยมากๆแล้วยังมีนี่ครับกล้องเห็นไหมครับกล้องรอบคันนะครับบอกแล้วมีกล้องให้สี่ตัวนะครับตัวนี้มีทั้งกล้องหน้านะครับกล้องข้างสองข้างนี้นะครับแล้วกล้องหลังนะครับรวมภาพเห็นแบบ Bird Eye View ให้เลยนะครับแล้วยังมีระบบ Blind Spot Warning นะครับช่วยเตือนสายตามีระบบ Lane Change Assist ด้วยครับช่วยเวลาเราเปลี่ยนเลนนะครับมีระบบช่วยเตือนให้ด้วยนะครับนี่ความปลอดภัยบอกแล้วสุดให้จริงๆนะครับรุ่นนี้ยังมาพร้อมกุญแจ Keyless Keyless นะครับแค่เราพกกุญแจนะครับเดินมาในระยะ เจ็ดสิบ เซนเราสามารถกดล็อกรถและปลดล็อกรถที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้เองได้เลยนะครับนี่ไฮบริดนะครับมีโลโก้ emblem ติดตั้งด้านล่างกระจกข้างให้ด้วยนะครับ แล้วด้านล่างครับก็มีการตกแต่งกาบข้างครับจะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ของตัว Ultimate นั่นเองนะครับ และความสูงจากพื้นนะครับถึงจุดต่ำสุดของรถนะครับหรือ ground clearance นะครับรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามมิลลิเมตรนั่นเองนะครับทำให้การลุยอุปสรรคต่างๆก็สามารถทำได้ดีกว่ารถปกติด้วยนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับบอกเลยว่าดีไซน์มาแบบโหสวยมากๆเลยนะครับนี่ข้างบนนะครับยังมีการตกแต่งด้วยเสาอากาศครีบฉลามแล้วมีสปอยหลังครับติดมาเรียบร้อยเลยนะครับไฟเบรกนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับไล่ฝ้านะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้ครบนะครับแล้วนี่โหดีไซน์สุดเท่คือไฟท้ายนี่นะครับตัวนี้ไฟท้ายเป็น T-shape นะครับและเป็นสี smoke ด้วยนะครับบอกเลยโหดีไซน์แบบสปอร์ตมากๆเลยนะครับ นอกนี้ครับนี่ด้านหลังจะดู clean clean นะครับและแผ่นฝาด้านท้ายบอกเลยว่าใหญ่มากนะครับเพราะด้านล่างเนี่ยครับจะมีทั้งกล้องนะครับตัวกล้องรอบคันอยู่นี้นะนี่เซ็นเซอร์ครับเหมือนเดิมเลยเหมือนข้างหน้านะครับมีเซ็นเซอร์สี่จุดให้นะครับแล้วก็จะมีนี่การหลบนะครับไปอยู่ตามจุดที่เป็นสีดำด้านด้วยนะครับทำให้เรามองแบบ clean clean ตาได้เลยนะครับแล้วยังมาพร้อมระบบ อาร์ ซี ที เอ ด้วยครับจะมีสัญญาณช่วยเตือนให้ด้วยนะครับถอยออกจากช่องเลยนะครับบอกเลยว่าความปลอดภัยนี่ถือว่าสูงมากๆจริงๆนะครับนี่ดีไซน์ด้านหลังนะครับตัวกันชนหลังก็ยังตกแต่งนะครับมาเป็นสีเดียวรถคือตัวนี้จะเป็นสีเทากราไฟนั่นเองนะครับและตัวนี้ก็มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับซึ่ง สามารถเปิดได้ครับหลายวิธีมากนะครับไม่ว่าจะกดเปิดจากด้านล่างตรงนี้นะครับหรือมีปุ่มในรถให้เปิดนะครับมีรีโมทนะครับสามารถเปิดผ่านรีโมทได้ด้วยแล้วยังสามารถพกกุญแจครับติดตัวมาแล้วใช้การคลิกเซ็นเซอร์เตะตรงกลางเพื่อเปิดก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่แล้วการเปิดนะครับนี่บอกเลยว่า smooth และเนียนมากๆเลยนะครับแล้วปุ่มปิดนะครับก็มีทั้งสองปุ่มให้ด้วยนะมีปุ่มปิดแบบกดปิดปกตินะครับแล้วปิดแล้วล็อกเลยก็สามารถทำได้แล้วฝาท้ายตัวนี้ครับเรายังสามารถกดปิดนะครับการทำงานของฝาท้ายไฟฟ้าที่หน้าปัดดิจิตอลที่มากับรถได้ด้วยนะครับทำให้เราสมมติกลัวว่าเดี๋ยวใครมาคอยดึงคอยไปเดี๋ยวมอเตอร์จะเสียไหมนะครับกดปิดได้เลยนะครับก็ใช้แบบ manual เอาก็สามารถทำได้ด้วยนะครับพื้นที่แถวหลังนะครับก็ถือว่าโหกว้างมากๆนะครับนี่
และสำหรับ
แค่เปิดขึ้นมานะครับ พื้นที่ตรงนี้โอ้โหสามารถวางของได้เยอะนะครับ มากๆแล้วครับ พื้นที่ใหญ่มากเลย ยังมีช่องเก็บด้านล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งมีช่องนะครับทำให้เราสามารถเก็บนะครับเป็นสัดเป็นส่วนได้เลยนะนี่ครับปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาป่ายางก็มีให้ด้วยนะ และนี่ครับตรงนี้ยังมีที่เก็บตัวแบต สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้นั่นเองสำหรับอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ ก็ยังมีเก็บด้านข้างด้วยนะครับ เป็นพวกอุปกรณ์ลากจูงนั่นเองนะครับ แล้วเบาะแถวสองเนี่ยครับก็ยังสามารถพับได้อีกด้วยนะครับ เนี่ยสามารถพับลงไปได้เลยนะครับ อย่างข้างซ้ายนะครับ ตัวนี้สามารถดึงเชือกนะครับ แล้วก็ดันพับลงไปได้เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ พับแยกได้ข้างยังนั่งได้ หรือนะครับตัวนี้จริงๆนะครับ ตรงกลางที่เป็นที่เท้าแขนเนี่ย ก็ดึงแล้วพับลงไปได้นะครับ เท่ากับตรงนู้นพับ สี่สิบ นะครับ ตรงนี้พับได้อีก ยี่สิบ นะครับ แล้วข้างนี้ สี่สิบ นะครับ ก็พับลงไปได้เลยนะครับทำให้เราสามารถวางของขนาดใหญ่เข้าไปในรถได้เลยนะครับ ภายในของรถรุ่นนี้ครับ บอกเลยว่าทำมาโหสวยดูดีมากนะครับ แทบไม่ต่างจากตัวท็อปเลยนะครับ มาเป็นเบาะหนังให้ทั้งคันเลยนะ แล้วมีการตกแต่งนะครับ เป็นนี่เลยครับ Meringue Mocha นะครับ นี่จะเป็นสีแบบบอกเลยว่าโหโทนดูดีพรีเมียมมากเลยนะครับ นอกนี้ครับเบาะนะครับยังเป็น heat guard ด้วยนะครับ จะช่วยเรื่องการสะท้อนความร้อนออกเนี่ยสมมติตากแดดนานๆนะครับ เบาะตัวนี้จะร้อนน้อยกว่าเบาะหนังทั่วไปด้วยนะครับ แล้วฝั่งคนขับนะครับ ยังมาเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางกันเลยนะครับโอ้สะดวกมากๆเลย รวมถึงพวงมาลัยนะครับรุ่นนี้หุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับ มีปุ่มต่างๆมาให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะปุ่ม Cruise Control ซึ่งไม่ใช่ Cruise ธรรมดานะ ตัวนี้เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ ซึ่งจะล็อกความเร็วแบบแปรผันนะครับ จะตามจนรถคันหน้าความเร็วเป็นศูนย์ได้เลยนะครับ สะดวกมากนะ กล่องรับขันก็เปิดตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่รับสายวางสาย มีมาให้ครบนะครับ แล้วฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นปุ่มสำหรับปรับในส่วนของหน้าปัดดิจิตอลที่มากับรถนะครับ เราสามารถไปเซตค่าต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ นอกนี้ครับรุ่นนี้นะครับยังให้ถุงลมนิรภัยมาถึง หก ใบเลยนะครับ ไม่ว่าอย่างนี้ครับคู่หน้านะครับ ฝั่งคนขับฝั่งข้างคนขับนะครับ มีให้นี่ตรงเบาะหลังนะครับ มีมาให้แถมยังมีม่านด้านข้างนะครับ ยาวไปเลยนะครับทำให้ความปลอดภัยบอกเลยว่าครอบคลุมทุกคนที่อยู่ในรถได้เลยนะครับ ตอนนี้ครับไฟหน้ารุ่นนี้นะครับยังเป็นไฟออโต้เนาะเนี่ยสามารถเซตออโต้ที่ก้านได้เลยนะครับ auto high beam นะครับเปิดตรงนี้ได้เลยแล้วก็ไฟตัดหมอกก็เปิดที่ก้านได้เช่นกันนะครับและรุ่นนี้ก็ให้ที่ปัดน้ำฝนแบบปัดออโต้ด้วยนะครับเวลากดตั้งออโต้ปุ๊บที่ปัดน้ำฝนจะปัดอัตโนมัติให้เองเลยนะครับนี่ครับจุดสำหรับเปิดตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วนี่มีตัวปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้สามารถเซตค่าต่างๆได้นะครับ และรุ่นนี้ยังมีพิเศษอย่างคือระบบ ที พี เอ็ม เอส นะครับ Tire Pressure นะเป็นตัวตรวจจับแรงดันลมยางนะครับทำให้เราสามารถรับรู้ได้ครับว่ายางเส้นไหนนะครับมีความผิดปกติ หรือลมยางอ่อนเกินไปนะครับ มีโชว์ที่หน้าปัด ซึ่งจะตรวจจับแยกสี่ล้อให้เลยนะครับ รุ่นนี้ยังมาพร้อมกระจกนะครับ มองหลังแบบตัดแสงออโต้ครับมาให้ด้วยนะ สามารถเปิดปิดระบบออโต้ตรงกลางนี้ได้เหมือนกันนะครับ เหมือน Xpander เลยนะครับ และไฟเก๋งรุ่นนี้ครับมาเป็น แอล อี ดี แบบ Full Stream เลยนะครับ นี่ทั้งไฟ เก๋งคู่หน้านะครับไฟแบบไฟแต่งหน้าตัวนี้มีให้ทั้งคู่และเป็น แอล อี ดี ทั้งคู่นะครับรวมถึงไฟเก๋งตรงกลางหลังคาครับตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี ให้เช่นกันด้วยนะครับจุดเด่นอีกอย่างนึงนะครับของรถรุ่น Ultimate และ Ultimate X ก็คือนี่ครับคอนโซลที่มาเป็นผ้าเห็นเป็นผ้าแบบนี้ครับบอกเลยว่าผ้าตัวนี้แพงกว่าหนังอีกนะครับตัวนี้เพราะว่าจะเป็นผ้าแบบพิเศษนะตัวนี้เวลาหยดน้ำนะครับตัวนี้น้ำมันจะไม่เลอะด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถเช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับบอกเลยตัวนี้ใช้สไตล์เดียวกับพวกรถยุโรปกันเลยนะครับดูดีพรีเมียมสุดๆเลยนะครับที่เก็บของเนี่ยมีช่องว่างด้วยนะข้างล่างนะครับที่ฝาเปิดก็เป็นแบบโช้คนะครับเปิดได้สบายเลยนะครับและจอนะครับรุ่นนี้ก็ต้องมาพร้อมจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนี่นะครับสามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะครับโหเนี่ยสะดวกมากเลยนะครับกล้องรอบคันก็ดูได้และยังสามารถดูฟังก์ชันต่างๆครับกดค่าโหดูคล้ายๆพวกเรดาร์ของนักบินเลยนะครับแบบมีฟังก์ชันแบบมี torque เนี่ยโหจัดเต็มมากๆเลยนะครับพิเศษอีกจุดหนึ่งนะครับของรถรุ่นนี้ก็คือระบบแอร์เขาเองครับตัวนี้เป็น Dual Air แยกซ้ายขวานะครับแยกซ้ายขวาได้นะครับไม่ต้องตีกันนะแถมมี Memory ด้วยครับสามารถกด Memory ไว้ได้นะครับว่าเซตอะไรไว้นะครับนอกนี้ครับยังมีระบบ Nano อี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นระบบฟอกอากาศนะครับจะช่วยเครื่องกรองฝุ่นกรองกลิ่นนะครับได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ตัวนี้มันใช้เหมือนไอน้ำช่วยจับใช่ไหมมันจะมีเพิ่มโหมด dry เข้ามาด้วยนะครับทำให้ห้องโดยสารเราไม่ชื้นเกินไปด้วยนะครับบอกเลยแอร์ตัวนี้สุดในทุกรุ่นที่มิตซูทำมาเลยนะครับ และระบบชาร์จไฟนะครับก็มีให้หมดนะครับ Type A Type C นะครับมีให้นะครับและยังมี Wireless Charger จัดมาให้ด้วยนะครับปุ่มต่างๆมีมาให้ครบเลยนะครับนี่ power นะครับเป็นไฟสีฟ้าย้ายมาอยู่ตรงกลางนี้ด้วยนะครับเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้ใช้งานเหมือน Xpander เลยนะครับตัวไฮบริดนะเดี๋ยวกด P ได้เลยนะครับเข้า R เกียร์ถอยหลังนะครับนี่มีเกียร์ D นะครับและเกียร์ B เวลาลงเขาชะลอความเร็วนะครับใช้ตัว B ก็ช่วยได้เช่นกันนะครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮก็มีมาให้ครบแล้วไดโหมดก็ยังสามารถปรับการขับขี่ได้ถึงเจ็ดแบบนะครับไม่ว่าจะเข้าชาร์จนะครับจอดเฉยๆรถก็ชาร์จไฟได้นะครับเข้า อี วี Mode ขับไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเข้า normal mode ขับทั่วไปก็ได้ wet mode นะครับพื้นเปียกกดเข้าได้เลยนะครับ gravel ขับทางลูกรังนะครับ tarmac ทางลาดยางหรือคล้ายๆโหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็มีมัดสำหรับลุยโคลนให้ด้วยนะครับอีกจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือนี่ช่องเก็บของตัวนี้ครับข้างในนะครับมีพัดลมเป่าโอ้โหเย็นมากด้วยนะครับก็คือเป็นสำหรับ drink cooler ครับไว้ให้ใส่น้ำนะครับเปิดโอ้โห กินน้ำเย็นๆนะครับจากจุดตรงนี้ได้เลยนะครับ พื้นที่แถวหลังนะครับก็ถือว่าโหนั่งได้สบายมากนะครับดูดิช่วงขาครับยังเหลือเยอะเลยนะครับช่วงหัวนะครับก็โหเหลือเยอะเลยทั้งที่ความสูงผมนะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนนะครับงั้นบอกเลยว่านั่งได้สบายมากๆเลยนะครับแล้วหนังแถวหลังก็ยังเป็น heat guard ด้วยนะครับช่วยเรื่องของการสะท้อนความร้อนให้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ที่เท้าแขนนะครับตัวนี้สามารถดึงมาได้ด้วยครับนี่ดึงออกมาครับผมมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับสะดวกมากเลยนะครับแล้วนี่ครับมีตัวสำหรับนี่ครับตัวเหมือนสามเหลี่ยมรูครับตอนแรกผมสงสัยมากเลยมันคืออะไรครับก็คือไปเช็คข้อมูลมามันคือตัวล็อกสาย belt นะครับของคนนั่งแถวกลางครับเข้ามาล็อกนะไม่ให้พาดคอของคนนั่งข้างๆนั่นเองนะครับโอ้โห เจ๋งมากๆเลยนะครับฝ้าก็มาเป็นสีดำนะครับตัวนี้ทรงสปอร์ตมากเลยนะครับแอร์แถวหลังครับนี่มีครับเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เย็นมากเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยข้างหลังนะครับที่ชาร์จไฟนะครับมี Type A Type C มาให้ครบนะครับนี่มีจุดติดตั้งเบาะเด็กนะครับ ISOFIX ครับสัญลักษณ์ ISOFIX มีมาให้นะครับไม่ต้องห่วงครับติดคาร์ซีทได้นะครับนี่แล้วก็เบาะแถวหลังครับดูดิมีที่เก็บของครับโอ้ใส่ได้เยอะเลยนะครับเบาะตัวนี้นะครับยังสามารถปรับได้ถึงแปดระดับด้วยนะครับนี่ดึงนะครับครับเนี่ยปรับได้ครับอยากหลังตรงหน่อยครับหรืออยากจะเอนลงไปนะครับนี่ก็สามารถปรับตามที่ต้องการได้เลยนะครับ และจุดเด่นที่สุดนะครับก็คือระบบขับเคลื่อนนะครับเพราะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Full Hybrid นะครับซึ่งประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สี่ สูบที่ให้แรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้าครับทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ให้แรงม้า หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะครับและมีแรงบิดที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับทำให้การออกตัวนะครับบอกเลย feel นี่คล้ายๆการขับรถไฟฟ้าเลยครับและการเก็บเสียงทุกอย่างผมบอกเลยว่าเงียบกริบนะครับพื้นที่ก็สะดวกสบาย
และยังมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ Two Speed Transaxle ซึ่งมีการจัดการกลไกที่ต่างกันระหว่าง Parallel Low และ Parallel High ทำให้มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลลิตรเลยนะครับ ยังมาพร้อมถังน้ำมันที่ใหญ่ถึง สี่สิบสอง ลิตรนะ การเดินทางถือว่าหายห่วงเลยนะครับ
การรับประกันของตัวรถนะครับก็มีรับประกันจากทางมิตซูให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะ warranty นะครับรับประกันคุ้มครองตัวรถที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับหรือตัวระบบไฮบริดนะครับทางมิตซูรับประกันให้ ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทางนะครับและตัวแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนนะครับตัวนี้ก็มิตซูก็ยังรับประกันให้ สิบ ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับบอกเลยนะครับคุ้มค่าอุ่นใจครับปลอดภัยมากๆแล้วยังรถสวยขนาดนี้ด้วยนะครับตอนนี้แคมเปญช่วงนี้ครับเป็นแคมเปญพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับจะมีแคมเปญ Early Bird นะดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ Ultimate X นะครับเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแล้วยังมีบัตรเซ็นทรัลนะครับให้อีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับใครสนใจนะครับรถสวยๆโปรดีๆแบบนี้ครับติดต่อได้ที่กอล์ฟมิตซูซูเปอร์โปรและโจมิตซูเอ็มพีได้เลยนะครับ